วันนี้นะครับให้ทุกคนเปิดเอกสาร เราจะดูก่อนว่านะครับข้อสอบนะครับข้อต่อไปที่เราจะทำนั้นมีเทคนิคอะไรในการทำบ้างนะจ๊ะขออนุญาตครับเริ่มสอนเลยนะครับเนาะข้อ 16 ครับ
ครับ
ข้อ 16 บอกว่าอะไรเนี่ยสมหมายต้องการขุดคลองนะฮะสมหมายต้องการขุดคลองนะครับยาว 20 เมตรให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่นะครับเท่ากันทั้งหัวท้าย ตอนบนพื้นดินนะครับกว้าง 6 เมตรตอนล่างกว้าง 4 เมตร คลองนี่ลึก1เมตร50เซนติเมตรถ้าต้องจ้างนะครับนะถ้าต้องจ้างขุดเนี่ยนะ ค่าจ้างคิดเป็นนะครับลูกบาศก์เมตรละ 1,250 บาทต้องจ่ายเงินค่าจ้างทั้งหมดกี่บาท คือโจทย์เขาจะเล่าให้ฟังมันไม่มีอะไรเลยน้องลองจินตนาการนะใครที่อยู่ต่างจังหวัดจะเคยเห็นแบบคนเคยเห็นชาวบ้านไหมโอมชาวบ้านแบบขุดบ่อ
ครับ
แบบขุดบ่อก็ต้องใช้รถอะไรรู้จักรถแมคโครไหมแมคโครอ่ะมันเป็นรถแมคโครมั้งที่มันเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบ เป็นที่ตักอย่างเงี้ยได้ไหมไอ้ที่มันตักอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วคือปัญหาคือถ้าเราจะขุดบ่อหรือขุดคลองเนี่ยถามว่าโอมอ่ะให้โอมไปนั่งขุดโอมขุดไหม
ไม่ครับ
โอมไม่ขุดหรอกขุดคลองแบบยาวเป็น10 เมตรใครจะไปนั่งขุดก็ต้องมาจ้างอีรถคันนี้มาขุดใช่ไหมอีรถแมคโครนี่บอกว่าเฮ้ยถ้าอะไรจ้างเรานะเราคิดค่าจ้างทำไมลูกขุดมาเนี่ยลูกบาศก์เมตรละ 1,250 บาทโอเคไหมเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับไอ้รถแมคโครเนี่ยมันขุดดินขึ้นมาเท่าไหร่เราต้องไปคำนวณก่อนโอเคไหมว่าเราขุดดินขึ้นมากี่ลูกบาศก์เมตรทันไหมเพราะการขุดดินขึ้นมากี่ลูกบาศก์เมตรก็ต้องไปดูว่าปริมาตรของดินที่หายไปคืออะไรนะครับปริมาตรของดินที่หายไปคืออะไรคำว่าปริมาตรของดินที่หายไปคืออะไรคุณครูครับก็คือสมมติ นี่คือพื้นดินถ้าน้องไปขุดเป็นบ่อ ไอ้ดินที่บ่อที่ขุดขึ้นไปเนี่ยขุดไปเท่าไหร่ก็ขุดอ๋อคุณครูขุดดินขึ้นไปก็ไปตั้งหาว่าอีเนี่ย มีปริมาตรเท่าไหร่ซึ่งถามว่าดินที่ขุดขึ้นไปกับพื้นที่ตรงเนี้ย มันเท่ากันไหม เท่ากันไหมเอาจริงตามจินตนาการเท่าไหมเท่าดินที่ขุดขึ้นไปก็คือพื้นที่ที่มันหายไปนี่แหละมันคือส่วนเนี้ยเพราะฉะนั้นอันดับแรกเมื่อเราอ่านโจทย์ข้อนี้จบปุ๊บครูครับผมพอจะทราบแล้วครับผมต้องไปนั่งวาดก่อนว่าผมจะขุดคลองยังไงผมก็นั่งไปจินตนาการก่อนว่าเขาบอกไอ้คลองที่ผมจะสมหมายจะขุดเนี่ยมันเป็นคลองรูปสี่เหลี่ยมคางหมูซึ่งแน่นอน
เท่าครับ
คลองมากกว่า 80% ของโลกใบนี้คลองมักจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู เข้าใจใช่ไหมคำว่าคลองสี่เหลี่ยมคางหมูคืออะไร คือมันจะเป็นไงลูก เขาเรียกว่าบนบานล่างยุบอย่างนี้มันจะเอียงเงี้ยคลองทุกคนถูกไหมทุกคนคลองจะเป็นหน้าตาอย่างนี้หมดนะครับคลองมันจะเป็นอย่างนี้หมดบางคนบอกคุณครูครับคลองทำไมเป็นหน้าตาแบบนั้นต้องจินตนาการนะนี่คือภาพตัดคลองภาพตัดคลองคืออะไรคือตัดหัวท้ายนึกออกไหม แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็มานั่งวาดภาพก่อน คัดลอกครับ นะครับพอตรงนี้เรียบร้อยก็ชื่อนี่คือคลองนี่ไงอ๋อ นี่คือคลองที่ผมจะขุดครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคลองที่เราจะขุดหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่มาแล้วอ๋อนี่คือคลองโดยประมาณครับโดยคลองเนี้ย ที่ต้องการจะขุดเนี่ยยาวกี่เมตร กี่เมตรลูก คลองนี้ยาวกี่เมตร จนบอกแล้ว
คลอง
คลองยาวกี่เมตร 20 เมตร
20 เมตรครับ
แสดงว่า คำว่าคลองยาว20 เมตรน่ะความยาวตรงไหนลูกตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ครับ
นี่ความยาวอ๋อคุณครูคลองยาว20
ใช่ครับ
เมตรน้องใส่นะน้องคลองยาว20 เมตรก็ใส่20ไว้ นะคลองยาว20 เมตร ต่อมาครับลูก พื้นที่ด้านบนกว้าง6 เมตรตรงไหนลูกพื้นที่ด้านบนทุกคนวาดรูปเก็บไว้นะ กว้าง6 เมตร พื้นที่ด้านล่างของคลองกว้างกี่เมตร กว้าง4 เมตร
สี่ครับ
4 เมตรคุณครูครับตรงนี้4 เมตรแล้วคลองเนี้ยลึกกี่เมตร ลึกคือตรงนี้ครับความลึก
ลึก 1 เมตร 50 เซนติเมตรครับ
1เมตร 50 เขียนเป็น 1.5 เมตรครับเพราะฉะนั้นน้องครับน้องต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก่อนนะ1เมตร50เซนคือ 1.5 เมตรนะเขียนอย่างนี้ก่อนโจทย์ถามว่าอันดับแรก ดินที่ขุดออกไปจากคลองมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เมตรครับเพราะฉะนั้นดินที่ขุดออกไปเราเรียกดินที่อยู่ในนี้ว่าความไหมลูก เราเรียกว่าความ
ความ
จุนะหรืออีกอย่างเราเรียกว่าทำไมลูก
ความจุครับ ปริมาตรครับ
ปริมาตรครับนะปริมาตรเราเรียกความจุหรือปริมาตรออกสอบกิฟเต็ดออกสอบสสวทด้วยครับในเรื่องของความจุและปริมาตรแล้วคลองชนิดนี้เราเรียกว่ามันเป็นคลองที่มีหน้าตาเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใด อันนี้เราเรียกว่าใครรู้อีก เรียกว่า
มันปริซึมครับ
คุ้นหรือยัง ปริซึมครับคลองนี้เราเรียกว่าปริซึมครับปริซึมคืออะไรปริซึมคือรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการฐานไหมรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันทุกประการสมมติถ้าเกิดคุณครูลบนะลบตรงนี้ออกปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมอะไรคือฐานอะไรคือฐานของคลองฐานของคลองคืออะไร ก็คือหัวคลอง หัวคลองกับ ท้ายคลองอันนี้หัวท้ายครับเพราะฉะนั้นครูครับเนี่ยแหละเราก็แค่ไปหาปริมาตรของปริซึมทีนี้น้องจำได้ไหมสูตรปริมาตรหรือความจุของปริซึมคืออะไรสูตรปริมาตรหรือความจุของปริซึมทุกชนิดบนโลกใบนี้ครับมันใช้สูตรเดียวกันเลยครับคุณครูครับมันคือสูตร พื้นที่
พื้นที่ฐานคูณสูงครับ
ฐานครับ พื้นที่ฐานคูณกับความสูงครับนะพื้นที่ฐาน คูณความสูงแล้วพื้นที่ฐานคืออะไรอันนี้ขึ้นอยู่กับโจทย์ครับถ้าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมหาพื้นที่สามเหลี่ยม ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมหาพื้นที่สี่เหลี่ยมฐานไหมฐานเป็นรูปวงกลมหาพื้นที่วงกลมฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมหาพื้นที่หกเหลี่ยมข้อนี้ฐานเป็นรูปอะไรสี่เหลี่ยมคางหมูคุณก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูแล้วคูณด้วยความสูงคุณถ้าความสูงของปริซึมคืออะไรจำไว้นะความสูงของปริซึมไม่ใช่
เหลี่ยมพังหมูครับ พังหมูครับ
1.5 นะครับความสูงของปริซึมคือความจดไว้นะคือความอะไร ความ ยาวครับ ความยาวของแท่งอ่ะคืออะไรเพราะฉะนั้นบางครั้งความสูงอาจจะมาเป็นแนวตั้ง บางครั้งความสูงอาจจะมาเป็นแนว นอนก็ได้อย่างโจทย์ข้อนี้เป็นความสูงแนวตั้งหรือความสูงแนวนอน
ความสูงแนวอันนี้น่าจะเป็นแนวนอนครับ
นะดูให้ดีเป็นความสูงแนวนอนครับน้องครับอันนี้คือความสูงครับนี่คือความสูงแนวนอนคือ20ครับน้องเพราะฉะนั้นเรารู้หมดแล้วที่เหลือก็แค่แทนค่าคำนวณจบครับแทนค่าคำนวณจบครับนี่คือหลักง่ายๆก่อนนะแต่จบตัวนี้จบ 50% นะจบในเรื่องการหาปริมาตรเฉยๆเดี๋ยวเอาไปคำนวณอีกรอบหนึ่งในเรื่องของการตีราคากันก็ไปนั่งคิดอ๋อเพราะฉะนั้นคุณครูครับเมื่อเราทราบแล้วว่าคลองของเรามีหน้าตาเป็นปริซึมดูนะคลองของเรามีหน้าตาเป็นปริซึมแล้วเราต้องการหาปริมาตรหรือความจุของปริซึมก็คือดินที่เราขุดออกมาเราใช้สูตรพื้นที่ฐานคูณสูงครับโจทย์ข้อนี้พื้นที่ฐานครับเริ่มจากฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช้สูตรเศษ1ส่วน
คางหมูครับ สองคูณฐานคูณสูง
2 no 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 no
ครับ เอ้ยไม่1/2คูณผลบวกไอด้าน
เศษ1ส่วน 2 คูณผลบวกด้านคู่
ด้านคู่ขนานครับ ด้านคู่ขนานครับ
ขนานครับนะ แล้วก็คูณด้วยความ
ความสูงครับ
สูงซึ่งอันนี้สูงคือ 1.5 เป็นต้น
หนึ่งจุดห้าครับ
ก็เก็บไว้อย่างนี้โอเคนะโอเคนะครับอันนี้แค่อันแรกนะจ๊ะจากนั้นเอาความทำไมลูกเอาพื้นที่ฐานไปคูณกับความสูงความสูงของปริซึมคืออะไร
ครับ อ่า
20ครับ จบครับเราจะได้หน่วยออกมาเป็นปริมาตรนะครับซึ่งปริมาตรอันนี้จะหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรหรือเมตรกำลังอะไร
ครับ
เมตรกำลัง 3 กำลัง3ครับลูกถ้าเป็นปริมาตรหน่วยกำลัง3ครับถ้าเป็นพื้นที่หน่วยกำลัง2ทันนะ
ไม่กำลังสองครับ สาม ครับครับ
มันก็ได้หน้าตาประมาณนี้จดก่อนนะเก็บไว้เพราะฉะนั้นคุณอีกก็จะเคลียร์ให้ว่าอ๋อคุณครูครับดูนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันคืออะไรพื้นที่ฐานโอเคไหมอันนี้คือพื้นที่ฐานซึ่งพื้นที่ฐานจะเป็นต้องเป็น1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงเสมอไปไหมครูเขียนผิดนิดนึงเพิ่งเห็นเมื่อกี้ เห็นใช่ไหม อันนี้มันบวกนะ เพิ่งเห็นตัวเองครับบวกนะบวกนะครับแล้วคูณสูงเนี่ยมือลั่นไปหน่อยนะครับเนะมือลั่นไปหน่อยนะครับเป็นเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงสูตรของอะไรครับสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็คูณกับความสูงของปริซึมจะได้ผลลัพธ์เป็นหน่วยลูกบาศก์เมตรออกมาคำนวณก่อนครูครับดังนั้นถามว่านะครับตาสมหมายเนี่ยขุดคลองออกไปเนี่ยขุดดินออกไปกี่ลูกบาศก์เมตรก็คำนวณลูก
อ๋อครับ
การคำนวณก็ง่ายๆมันก็กลายเป็น ถ้าเป็นครูนะครูจะเอา2เนี่ยไปตัดกับ20เลยได้ไหมเหลือ
ได้ครับ
10 ทำไมได้รู้ไหม
ก็มันก็คูณเหมือนกันครับแต่ว่ามันแค่อยู่ด้านนอกครับ
สังเกตครับมันเป็นคูณเห็นไหมมันเป็นคูณคูณแล้วไปคูณข้างนอกการคูณแบบนี้สามารถตัดได้เลยครับโยนไปตัดได้เลยครับเนาะแต่2เนี่ยจะไปตัดกับ6ข้างในได้ไหม ไม่ได้เพราะข้างในมันทำอะไรกันอยู่ลูก มันบวกกันอยู่อย่างนี้ไม่ได้อาก็ตัดไปครูก็ตัดข้างนอกครับเอา2ไปตัดข้างนอกก็กลายเป็น10ปรากฏข้างหน้าครับ6บวก4ก็กลายเป็น 10เหมือนกันมันเลยกลายเป็น10คูณกับ1จุดเลยลูก 1.5 แล้วแอบเปิดวงเล็บเลยครับเนอะแล้วก็คูณกับ10 เป็นต้น
1.5 10 ครับ
ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็ชิวๆเลยคุณครูครับ10คูณกับ 1.5 ก่อน10คูณ 1.5 ครับทศนิยมคูณ10ปุ๊บคำตอบมันก็ขยับจุดกลายเป็น
15 ครับ
15 ครับ15คูณต่ออีก10ครับน้องครับนะ15คูณต่ออีก10ปุ๊บมันก็กลายเป็น 150 แล้วก็ลูกบาศก์เมตรเป็นต้นนะครับอ๋อเป็น
150 ครับ
m เฉยเลยเอามอม้าดีกว่านะมอม้ากำลัง3คือลูกบาศก์เมตรครูครับไม่เห็นมี150เลยครับยังไม่จบครับเพราะ150เป็นแค่ดินที่ขุดออกไป ตาสมหมายบอกต้องการขุดคลองเนี่ยปริมาตร150เมตรออกไปแต่คนเจ้าของแบ็คโฮบอกว่าได้เลยครับผมคิดลูกบาศก์เมตรละ 1,250 นึกภาพทันไหม 1,250 เอาไปทำอะไรกันต่อลูก นึกออกไหมทุกคนคิดเองนะทุกคนลองคิดเองครูให้ทุกคนคิดต่อเองแล้วคอมเมนต์คำตอบมาแล้วกันในแชทซูมนะจ๊ะโอเคไหมได้ไหมเอิร์ธได้ไหม ได้นะได้นะได้นะมาดูกันนะครับ มาดูคำตอบต่อในแชทซูมกันว่าใครจะตอบเท่าไหร่กันนะจ๊ะมาดูข้อนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกนะจ๊ะ ไม่ยากแอบดูนะโอมตอบมาแล้วคนแรกเท่านี้ แต่ครูไม่บอกว่าเท่าไหร่นะ เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นหน่วยของดินที่ขุดออกมาขุดดินมา150ลูกบาศก์เมตรนะเจ้าของแมคโครบอกเอ้ยอย่าเพิ่งดีใจไป150ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมค่าคิดค่าขุด ลูกบาศก์เมตรละลูกบาศก์เมตรละ 1,250 ดังนั้นถ้าเกิดขุด150ลูกบาศก์เมตรหนูก็ต้องเอา150คูณกับ
250
1,250 นะครับก็ค่อยตอบมาอีกรอบหนึ่งเป็นการคำนวณเงินกันว่านะ เราจะต้องจ่ายเงินให้อีตารถแบ็คโฮเท่าไหร่นะประมาณนี้อ่ะ ก็ไปดูกันเท่าไหร่นะจ๊ะน้องเอิร์ธตอบแล้วครับลูกซองตอบแล้วครับนะน้องโอมตอบแล้วครับว่าเท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแหละว่าเราจะคูณผิดคูณถูกยังไงก็ว่ากันไป นะจ๊ะ นะนนนี่ตอบมาแล้วค่ะมาตอบกันเพียบเลยนะ ก็ตอบแล้วแต่เราจะตอบแล้วกันนะถ้าเกิดเป็นครูครูก็จะเอาง่ายๆอ่ะถ้าเกิดคูณง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะน้องพลอยตอบแล้วก็อาจจะเอาแบบคุณครูขาเอาเป็น125นะคูณกับ15ได้ไหมเอาง่ายๆ นะ0กับ0 เก็บไว้ก่อนนะ0กับ0เก็บไว้ก่อน5
ได้ครับ
5 25ใส่5ทด2 5 2เป็น10ทดอีก2เป็น12 5 1เป็น5ทดอีก1เป็น6เสร็จหน้าที่ของเลข5ต่อไปใส่0ก่อนครับนะก็คูณ1ก็เป็น5 2 1เป็นต้นนะแล้วก็เอาทั้งหมดรวมกัน5บวก0เป็น5ครับ2บวก5เป็น7ครับ6บวก2เป็น8ครับชัก1ลงมาคุณครูครับ1875ครับคุ้นๆมากเลยตรงกับข้อ1 1875เห็นไหมน้องอิมเห็นไหมน้องอิมเห็นไหมสัสิเห็นไหม1875แทบไม่ต้องเติม0เลยนะเห็นแล้วคุณครูมันตรงกับข้อขอไข่ แต่ถ้าไม่มั่นใจน้องเอา0 2ตัวมาเติมหน่อย1 2แล้วใส่ให้เรียบร้อยคุณครูคะชักศูนย์มาใส่ให้เรียบร้อยมันแม่นมากค่ะตอบขอไข่ครับ 187,500 บาทครูบอกเลยว่าไม่ต้องขุดแล้วแบ็คโฮลกลับบ้านไปแพงเกินนะครูขุดเองดีกว่า <laughs> นะเอาเสียมมานะซื้อเสียมกระจอบมาเดี๋ยวเอาน้องอั๋นน้องลูกซองมาช่วยกันขุดนะทุกคน แบบเดียวก็เสร็จนะเดี๋ยวแบ่งกัน180,000แบ่งกันนะหาร10นะคนละ18,000นะขุดคลองกันดีกว่า <laughs> อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นสำหรับทริคข้อนี้คือหลักๆสำคัญของโจทย์ข้อนี้คือเรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องการคิดเงินแต่หลักสำคัญเรื่องนี้คือการหาปริมาตรของปริซึมจำไว้นะ